ที่ให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ครั้งนี้ก็เป็นปีที่ ยี่สิบสี่ ก็ขอให้นักกีฬาทุกๆคน มีความเป็นนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะคะ แล้วมีความสุขความเจริญทุกๆคนมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันก็ขอเปิดการแข่งขันกีฬานำพาเยาวชนห่างไกลยาเสพติด หนองสองห้องหนองเม็ก ครับครั้งที่ ยี่สิบสี่ ณ บัดนี้ค่ะ
ค่ะเชิญท่านประธานลั่นคล้องชัยนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณท่านเกื้อจิตจุริมาศนะคะท่าน
จุดแล้วจุดแล้ว
นายกเทศมนตรีตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
อย่ามา อย่ามานะอย่ามายืนมองหนีเด้อ
วันนี้ท่านมาแทนลูกชายของท่านนะคะ ค่ะทางนี้ก็ปล่อยโคมลอยได้เลยนะคะ เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่า มหกรรมกีฬานำพาเยาวชนห่างไกลยาเสพติดหนองสองห้องหนองเม็กครับครั้งที่ ยี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดขึ้นอย่างเป็นทางการขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย